สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อวันนี้ก็มาอยู่กับช่องเซลล์ส้มส้มคนโคราชบ้านเองเด้อค่ะพี่น้องค่ะไม่ได้เจอกันนานนานเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็ comeback แล้วกลับมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะก่อนนี้เซลล์ส้มจะพาทุกท่านไปชมรถอีซูซุคันหนึ่งค่ะบอกได้เลยว่าแต่งหล่อมากเอาใจสายซิ่งกันสักหน่อยนะคะซิ่งแบบพอประมาณไม่ต้องซิ่งเยอะนะคะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยมัวแต่ฝอยไม่ได้เจอกันนานก็อยากฝอยไงค่ะพี่น้องไปกันเลยจ้า นี่นะคะก็เป็นรถอีซูซุที่ส้มบอกว่าจะพามาชมนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นสเปคแคป แอล ดี เอ นะคะราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าพัน บาทเพราะลูกค้าเลือกเอาเป็นสีเทาแลมโบนะคะสีเทาแลมโบกับสีบรอนซ์เงินราคา เจ็ดแสนห้าพัน บาท นะคะถ้าเป็นสีขาวก็ลดลงไปอีก เจ็ดพัน นะคะทุกท่านคะสำหรับคันนี้นะคะไฟหน้าของเขาเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะรวมไปถึงกระจังหน้าเป็นสีโครเมียมตัดด้วยสีเทานะคะโลโก้อีซูซุสีโครเมียมแบบนี้เลยหล่อเหลาเอาการมากนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้านะคะเลือกเปลี่ยนแม็กค่ะ ทุกท่านค่ะนี่อ่ะ สำหรับคันนี้เลือกเปลี่ยนแม็กเป็นลายนี้ค่ะทุกคนค่ะ หล่อมากนะคะนี่เลยใส่ ครอบดิสเบรกนะคะเป็นสีดำลายแคปล่าครอบดุมดำนะคะน็อตสีไทเท รวมไปถึงกรอบป้ายก็เลือกใส่เป็นสีไทเทแบบนี้นะคะ ซีรีส์สองห้าห้า ทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะคะนี่เลยนะคะลูกค้าจะเลือกใส่เป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของ ล้อหลังก็จะเป็นแบบนี้ลูกค้าเลือกเป็นยางลายสอนแล้วก็เอาแบบไม่ยื่นขอแบบไม่ยื่นนะคะโหลดนะคะโหลดจัดทรงนะคะก็จะเป็นหน้าหนึ่งหลังสามนะคะจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ ส้มบอกได้เลยว่าคือหล่อแบบพอดีมากอะไม่เท่านั้นนะคะไม่ได้เปลี่ยนแค่แม็กนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวส้มพาชมรอบคันกันเลยดีกว่านะคะนี่ อันนี้จะเป็นล้อหลังนะคะในความยื่นมันยื่นไหมคือมันจะปริ่มออกมาแบบดูลงตัวแบบนี้เลยนะคะทุกท่านคะนี่อะ แต่ว่าจริงๆพอพอเราเสมอซุ้มเนี่ยมันก็จะอยู่แค่นี้เองนะคะทุกท่านค่ะไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี มาจากโรงงานเลยนะคะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะแล้วก็ในรุ่นของตัว แอล ดี เอ จะมี กันชนท้ายมาให้แล้วนะจ๊ะนี่สวยงามลงตัวมากนะคะกันชนท้ายก็คือขึ้นอยู่กับเราว่าจะถอดหรือไม่ถอดนะคะถอดก็ได้ไม่ถอดก็ได้แต่ว่าไม่มีลดค่าใช้จ่ายนะส้มถอดให้ได้เฉยๆนะคะ อ่า กระบะไลเนอร์นะคะ ลูกค้าไม่ได้ตัดขอบนะสำหรับคันนี้ อันนี้ลูกค้าจะมีทำท่อด้วยนะคะทำท่อ แล้วก็ ใส่แบบมีหม้อพักนะคะปลายไดนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย อ่าทุกท่านเห็นไหมคะ เสียงเสียงบอกเลยว่าหวานมาก เดี๋ยวส้มอ่ะจะเบิ้ลให้ฟังเสียง เดี๋ยว เราไปชมภายในกันดีกว่านะคะว่าเขาทำอะไรบ้าง คันนี้ โอ้โห อันนี้เป็นภายในเดิมๆจากโรงงานนะคะจะเป็นกำมะหยี่มาเลยนะคะรวมไปถึง ขอบประตูจะไล่สีเงินแบบนี้นะคะ ไล่สีเงินนะคะ ปุ่มอันนี้คือมาจากโรงงานนะคะลูกค้าเลือกใส่เป็นวัดบูธนะคะพร้อมกับติดดิฟฟี่นะคะทุกท่านค่ะนี่เลยแล้วก็ติดกล้องบันทึกภาพไปในตัวด้วยนะคะสำหรับคอนโซลของลูกค้า จะมีหน้าจอมาให้แล้วนะคะ หน้าจอ เจ็ดนิ้วนะคะสามารถเชื่อม ต่อได้ทั้ง Apple อ่า Apple CarPlay Android Auto นะคะได้หมดเลยนะคะอันนี้นะคะเวลาที่เราใส่เกียร์ถอยนะคะก็มันจะขึ้นกล้องถอยหลังมาให้เราที่หน้าจอเลยนะคะ เดี๋ยวส้มจะไปต้องไปเติมน้ำมันให้ลูกค้าด้วยนะคะกุญแจรีโมทได้มาจากโรงงานเลยนะคะแบบนี้เลยนะกุญแจรีโมทนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม option เพิ่มเสียงลดเสียงรับโทรศัพท์ ที่พวงมาลัยและสั่งการด้วยเสียงจะมีมาให้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้อันนี้จะเป็นคอนโซลของเขา เบาะของเขานะคะจะเป็นเบาะกำมะหยี่เดินด้ายสีขาวแบบนี้นะคะแล้วก็มีลวดลายนะคะเป็น signature ของตัว แอล ดี เอ นะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะระบบปรับนะคะยังเป็นอัตโนมืออยู่นะคะยังไม่ใช่อัตโนมัตินะคะทุกท่านค่ะ ให้ดูด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งไฟลงไฟเลี้ยวมีมาให้หมดแล้วที่กระจกมองข้างนะคะ นี่หล่อมากนะคะทุกท่านค่ะรอลูกค้ามารับน้องก็ตื่นเต้นมากนะคะทุกคน น้องตื่นเต้นมากอย่าว่าแต่น้องเซลก็ตื่นเต้นนะคะเดี๋ยวส้ม ลองให้ทุกท่านฟังเสียงท่อดูดีกว่านะคะ อันนี้ก็ลอยมาเช็คความเรียบร้อย นี่อ่า นะคะ เสียงก็คือหวานมากนะคะ ทุกท่านค่ะ เสียงนี่บอกได้เลยว่าหวานจริงๆนะคะ ในส่วนของดิฟฟี่ก็คือสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ เป็นอันนี้คือแต่งตามใจลูกค้าเลยลูกค้าอยากได้แบบไหนก็คือแจ้งกับส้มได้เลยนะ อยากแต่งอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะคะ วัดวงวัดบูธดิฟฟี่ฝากระโปรงท่อ แม็กซิ่งจัดทรงก็คือทางเรามีให้ครบจบทุกอย่างนะคะ ขอแค่บอกแค่นั้นเองนะคะ ทุกท่านค่ะเนี่ย ตอนแรกคันนี้น้องจะเอาฝากระโปรงด้วยก็เลยเปลี่ยนใจนะคะ ทุกท่าน รอเราเอาการมากนะคะสำหรับลูกค้าท่านใด ที่มีโครงการอยากจะออกรถในช่วงระยะเวลาช่วงนี้ก็สามารถมาจองนะคะ มาทดลองขับหรือว่ามาขอดูรถตัวจริงได้ที่โชว์รูมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ถามว่ารอรถนานไหมไม่นาน น้องจองแป๊บเดียวนะคะสำหรับคันนี้จองแป๊บเดียวไม่ถึงอาทิตย์รถมานะจ๊ะรถมาเรียบร้อยเลยอ่า ไม่ถึงสองอาทิตย์ไม่ถึงสามวันด้วยซ้ำนะคะรถมานะคะ แล้วน้องก็ คือน้องหาเลิกมาให้ส้มอะไรเรียบร้อยหมดแล้วแหละจ้ะ นี่หล่อเหลามากนะคะ คอกแหนบเพลาลอยนะคะ ทางเราก็มีจัดให้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้ทึบนะคะ คอกซิ่งนะคะแหนบเพลาลอยนะคะ ช่วงล่างจัดเต็มให้ทุกคันนะคะ อยากได้แบบไหนสอบถามได้นะคะ หรือรวมไปถึง ยีราฟแคะนะคะ เดิมๆก็ขายนะคะ บางลูกค้าบางท่านอยากขับเดิมๆชอบเดิมๆก็ได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางเราจัดแต่งให้แบบสุดความสามารถนะคะ รถใหญ่รถบรรทุกรถหกล้อมีเหมือนกันนะคะ ครบจบที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะคะ ใครต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ ศูนย์ หก ห้า หก หก นะคะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์โทรได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ ศูนย์ หก ห้า หก หก ค่ะ ทางส้มยินดีให้บริการและ ดูแลลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้เซลล์ส้มก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกท่านค่ะ โอ้ยหล่อจริงๆ ใช้คำว่าหล่อได้เปลืองมากนะคะสำหรับคันนี้ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ